โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ตั้งอยู่ที่บ้านดงสวนพัฒนา หมู่ที่ 15 ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่บนสันเขาภูพาน มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี และอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีชื่อเดิมว่าบ้านสวนผึ้ง ต่อมาได้รับพระราชทานชื่อหมู่บ้านจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตั้งชื่อบ้านไว้ใหม่เป็นบ้านดงสวนพัฒนา โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาได้รับสมญานามหลังคากาฬสินธุ์ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2523 จัดตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อขจัดปัญหาขัดแย้งทางด้านการเมืองการปกครอง สืบเนื่องจากเป็นพื้นที่สีแดง มีความคิดต่างในด้านทางระบบการปกครองของคนในชุมชน บ้านดงสวนพัฒนาจากหลายท้องถิ่น จึงมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม ความเชื่อที่แตกต่างกัน โรงเรียนจึงถือเป็นเบ้าหลอมแบบพิมพ์ที่หล่อหลอมคนที่มาจากความแตกต่างนั้น ให้เป็นพิมพ์เดียวกัน มีมุมมองเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายลิขิตเวงวิถา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 386 คน ห้องเรียน 13 ห้อง แบ่งเป็นระดับอนุบาล 71 คน ระดับประถมศึกษา 242 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 73 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน มีเขตบริการจำนวน 3 หมู่บ้าน คือ บ้านดงสวนพัฒนาหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 15 และบ้านสร้างแค่หมู่ที่ 10 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา มีการจัดการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดโครงสร้างการบริหารได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ครูบุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่มีคุณภาพ มีจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาเป็นสถาบันที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพสู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา มุ่งพัฒนาจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์การศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตามศักยภาพ รักษาความเป็นท้องถิ่น น้อมรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้ระดมความคิด ระดมทรัพยากรในการพัฒนาโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น จากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำให้การศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย ทำให้เกิดผลงานภาคภูมิใจในปีการศึกษาที่ผ่านมาดังนี้ ปี 2562 รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ปี 2564 เป็นสถานศึกษาที่ผ่านมาตรฐาน สถานศึกษาที่สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโควิด -19 นายลิขิตเวงวิถาเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาดีเด่นประจำปี 2562 นายลิขิตเวงวิถามีคุณวุฒิผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ วุฒิทางลูกเสือ ALT นางสาวลัคดาปุลาธานัง เหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านบริหารจัดการ รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวกัญญาวีชมชื่น ครูผู้สอนดีเด่น การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสารพันยะประจำปี 2562 ระดับประเทศ นางสาวปรินดาสายศิลป์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปีการศึกษา 2562 สิบเอกชยพล พัฒนชัย ข้าราชการครูดีเด่นประจำปี 2563 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 65 ปี พ.ศ. 2564 และนางสาวพิมพิสาศรีสมบูรณ์ ครูดีเด่น ครูดีสีคำม่วง ประเภทครูผู้สอน เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 65 ปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถในระดับสากลและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สถาบันแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของครูของบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาจึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าสง่างามปรากฏในใจของทุกคนและจะเป็นสถาบันอีกแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนสังคมตลอดไปภายใต้การบริหารงานของนายลิขิตเวงวิถาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาขอขอบพระคุณครับ